นะคะมาฟังความสามารถของลูกๆเรานะคะว่าเอ๊ะวันนี้ไปเตรียมตัวมาจะพูดได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะ
ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านสู่ห้องอสองทับสอง ไอ อี ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุอาภาจันเสนหนูกับเพื่อนเพื่อนจะนำคุณพ่อคุณแม่มาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงงาน Good Food for Life ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอเชิญคุณพ่อและคุณแม่มาฟังได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะโอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวคราวนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องของ